สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม อยู่กับผมอีกเช่นเคยครับเสี่ยบิ๊กรถบ้านสะเก้าเจริญยนต์ครับผม วันนี้รถเข้าใหม่อีก2ลำนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาให้ดูก่อนครับตัวนี้ยังไม่ต้องเจาะลึกมากครับดูผ่านๆก่อนนะครับผม ผ่านๆแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มก่อนนะครับผม ดูครับน้ำจิ้มน้ำจิ้มก่อนแล้วกันเนาะ จะประมาณนี้นะครับผม วีโก้แชมป์ปี 2014 ครับตอนเดียวนะครับผม เครื่อง 2005 นะครับแล้วก็อีกคันนี้นะครับผม เป็นซูเปอร์ไทเทเนียมนะครับผม นี่ครับผม บอกเลยว่าหล่อเด็ด ทั้งสองลำเลยนะผม เนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมา เจาะรายละเอียดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม นี่ครับผม เข้ามาสองลำนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้อาบน้ำแต่งตัวนิดหน่อย เดี๋ยวเราจะพามาให้ชมกันเลยนะครับผม ใครที่หาอยู่นะครับผมกำตังรอเลยครับกำตังรอได้อย่างเดียวเลย กำตังรอเลยครับผม เด็ดแน่นอน สภาพสวยๆครับผม นี่ครับ ดูช่วงหลังกันบ้าง อ่ะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมขอบคุณครับ